กราบสวีดายสบายดีเนาะมีมาพอ,อไอ้มันผู้หายเนาะไอ้มันผู้หายจะพาไปกินมกุกตะทเดิมนมาเนี้เด้อเอาบไปกินไช้ไก่แล้วเนาะกินอยู่ข้างล่างนี่แหละกินอยู่ตึกนี่แหละเนาะก่อนสิไปก็อย่าลืมติดตามไอ้มันผู้หายเนี่ยเด้ออย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดซับซักไข่พุ่มโมปังเชนแนวเนี้ยเด้อเป็นช่องใหม่ของไอ้มันผู้หายเนาะอย่าลืมไปติดตามกันเลยเด้อสั่นปั๊ไปกินมุกตะทน้ำกันเลยไปไป go มี็อยุ่ในขั้นตอนการเตรียมเครื่องเนาะน,นีไปสื่อมูมากสื่อมูแบบสําเร็จหมูเหนือทิมักมาแล้วเนาะแต่ว่าสื่อสําเร็จมากคือหมออกระชะอันนี้คือคนเตรียมเน,ะน,นมาอนนะอันนี้คือโตวปวนนี่ยโตกวนวนี่คนหลังพักเนาะคนเตรียมเครื่องหลังพัก ขอยมนีนาทีกินกับนาทีไทยอันนี้คือพอขั้วเรือนะี้แบบว่าเขามีหลูกมีเมียแล้วนะก็เลยแบบว่าแบบถนัดเหลืองแบบแนวนี <c oughs> ทำ้ลยกขึ้นอยา่ามันบอขนน,นี้สูไปนั่ไปกะหูด ได้เลจ้าด้เดี๋ยวพี่น้องเลยกินหมูกระถาดด้หมกดีครับแสงกอนบเออมันพุมันพงเ็ไหนนี่สิ

น้ออที hmm. ่หารที่ผมไล่พอดีอึ่มหนูเยอุ้งเติมนักดีวเอาไว้ใ่แอไส่แพนเดี๋ยว่อส่โนแดงด้วยเรอบอหมูสะทะเออหมูสะทะหมูสะทะ กูกะทะแแ่บๆสองกินครูกับแับสีเนาะแสบเขากันกมูกะทาปัญญานะแสบแสบ ลองเอาแบบคำเสแสบบ้างกันเ่าไปนะพี่นี่นะเอาไหมเอาเร็วๆแต่คำหนึ่งโอ้นยังหอนอยู่เป <c oughs> ล่าๆหาว่าคำเสแสร ผ่านมาวันเป็นจะได้กรงขอบกรงขอบไม่ได้กรงรอบกรอบแห้งเด้อเด้อจะไม่อร่อยให้ทอดดีับาอ มันสลับกันเดี่ยมันเด็กหน่อยเนี่ยมันผู้ใหญ่เนาะมีไหมละวันเร็วพอคือพอก็คือพอสิครับผู้รับรองเที่ยงอย่างของโบตัาดอกครับพอบอกเกียวอ่ะพอของพี่ทำแพงไก่กินกันียไปไปไปก็แนวเพจโปแลนด์มีเบิร์ตชานางภาเหล้าชาไทยภาษาอังกฤษครบสุด

คือผสมเป็นไม้ทองคำด้วยเอ้ยฮะอ๋อออเออเตายตายเออเออลืมตายแทมเดียเว้ยกินเถอะความทรมานกินเถอะความทรมานกตา่อจะกินทมานตอนนีเจ็บป่วยเฮ้ยเบิ้งกตดละขิงสิเม้นมัว

เลเรอ่ะคุณอร่อยคุอร่อยอร่อมอข้าเม้ยด้ากอร่อยหนง้าเ่หรอหนึกินจนแบบขแขงท้ากนาผากันเนี่ย ใช่ครับครับซื้อทั้งประหยัดทั้งแสบเอาอี่ยงเอาหมูเอาเอเอาอ้ไบมื้นี่ทำเนี่ไอ้วัตถียิบเลยเลอะว่าขู่แน่จะกินได้ไอ้ยี่ห้ออะไรเยิ่มอาวยยิ่งละอีวัครับ เพียนใจเนาะกลิ่นนู้นเห็ะดเอาออนมาตอนนี้หืาา่าเนีคเดียวเดกกินตอ,าาอนี้กกนายากจแ็นล้วนี่น่ยทีไปมาเนี่ยไปมาถ้มาม่หิวจน,นไหนเลยทำจักมงสองสิ

เราไปติงนี đó, ้เน้อไม่ใช่ตัวนี้อระบดเลยป่ะอืมอาเบดเลยจะาฟังเสียงจาก็พี่นุ้ยคิดกันเลยนะขอคุณทุกทานขอคุณทุกทานมาจากวะเดี๋ยวมึงาตัดต่อวันี เดี๋ยวไม่เลยเราเนี่ยสั่งแบเป็นย่างกอนนี่เอสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วเนาะอิ่มแล้วนามน้ำสางจุกกายสบายใจ เนี่ยผมเช่นเดียวออกพวกกีบไอ้ยังเนาะนั่งสองตึงอ่ะตอนนี้ขอลาเสำเเียเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ์ไอยูทูบไอ้มันผู้ชายในี่ยเด้อบายแล้วขอกันไหมสิน้า